และก็คือ Relx Infinity 2 Plus นะครับหนึ่งในรุ่นอัปเกรดของซีรีส์ที่ดีที่สุดของ Relx ใช้งานมาแล้ว 30 วัน ชอบหรือไม่ชอบยังไง เจอปัญหาอะไรบ้างไปดูกัน อย่างแรกในเรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับดีไซน์ตัวนี้ถ้าให้ผมพูดนะแทบไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับเหมือนกับตัว Infinity 2 ตัวธรรมดามากๆนะครับเพียงแต่ว่าหลักหนึ่งที่จะทำให้เราแยกออกว่าอันไหนคือ 2 Plus อันไหนคือ 2 ธรรมดาก็คือไอ้ปุ่มสีส้มตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เห็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีดำคือรุ่นเก่าถ้าเป็นสีส้มคือรุ่นใหม่นะครับหันไปข้างหลังเนี่ยเราเจอคำว่าพัดตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้รู้ว่ามันเป็นซีรีส์คนละรุ่นกันนะครับแต่ในเรื่องของดีไซน์ผมมองว่าดูดีสวยหรูหราแล้วก็ไม่ได้ฉูดฉาดอะไรมากสำหรับเรื่องของดีไซน์ตรงใจผมพอสมควรสำหรับความเรียบง่ายแบบนี้นั่นเองนะครับมันต่างกันอย่างไรต่างกันตรงที่ว่าไอ้ปุ่มตัวนี้มันสามารถปรับได้กับทุกหัวแล้วนั่นเองนะครับนี่ก็คือหนึ่งสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนเข้ามาปรับมาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยไอ้ปุ่มตัวนี้มันจะสามารถปรับได้เฉพาะหัวของ Relx เท่านั้นนะครับแต่รอบเนี้ยผมใช้เป็นหัวแพ็คๆนะทุกคนเห็นไหม มันสามารถปรับวัตต์ได้ นี่และนอกจากนั้นนะครับเพิ่มเติมกำลังวัตต์ที่มากยิ่งขึ้นเพิ่มมาอย่างละ 1.5 ถึง 2 วัตต์เลยนะการพกพาง่ายบางเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาสะดวกแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะครับในส่วนของความแข็งแรงทนทานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับตัวนี้มีตกบ้างนะครับแต่ว่าไม่มีรอยเลยนะครับแต่ว่าถ้าตกแรงๆก็ไม่ต่างกับรุ่นเก่าๆของ Relx ก็อาจจะมีแบบเป็นรอยบุบบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องทั่วๆไปแต่ว่าเนี่ยด้วยความที่เราใช้มาประมาณ 30 วันทุกคนมันยังไม่ได้เจออะไรหนักขนาดนั้นนะครับก็ต้องดูกันในระยะยาวว่ามันเป็นยังไงนั่นเองรวมไปถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่เยอะแล้วก็ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับซึ่งสอดคล้องกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโหมดที่เป็น Eco Mode นะครับซึ่ง Eco Mode เนี่ยผมจะใช้ในช่วงเวลาที่แบบแบตอ่อนหรือว่าแบตใกล้จะหมดนะครับเหมือนอย่างนี้เวลาที่เราปรับนะครับเขาก็จะขึ้นมาบอกในเรื่องของแบตนะมันมี4จุดแต่ตอนนี้จุดมันติดแค่3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเราจะดูได้นะครับเวลาที่แบตเราใกล้หมดผมก็จะปรับไปเป็น Eco Mode นะครับเพื่อให้มัน save พลังงานแล้วก็สูบต่อได้อีกสักพักหนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับเรื่องของ Eco Mode ที่ปรับเปลี่ยนเข้ามาทำให้การใช้งานเนี่ยมันใช้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนการชาร์จไว้อยู่แล้วตัวนี้เป็น fast charge ที่อัปเกรดเข้ามานะครับประมาณ25นาที30นาทีเนี่ยก็ชาร์จเต็มแล้วสำหรับตัวนี้ พูดถึงหลังการใช้งานในเรื่องของ feel สูบนะตัวนี้ smooth ขึ้นกว่ารุ่นแรกที่ไม่ใช่รุ่น Plus พอสมควรนะครับเวลาที่เราสูบเนี่ย feel สูบรวมถึงเสียงที่มันจ่ายไฟออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวผมนะเท่าที่ลองตัวเก่ามากับตัวใหม่เนี่ยตัวนี้จ่ายไฟได้ดีกว่ารสชาติชัดกว่าพอสมควรนะเรื่องของไอ้ปุ่มกดตรงนี้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาปรับวัตต์อะกลิ่นมันชัดขึ้นและดีขึ้นมากในเรื่องของรสชาติที่มันรีดได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังเลือกว่าจะเลือกตัวเก่าหรือตัวใหม่ดีนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าเลือกไปใช้มากกว่าตัวเก่านั่นเองนะครับเพราะว่าเขาสามารถปรับได้ทุกหัวแล้วนั่นเองมันใช้งานได้จริงนะส่วนในเรื่องของ ฟังก์ชันเพิ่มเติมอื่นๆตัวนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยค่อนข้างที่จะเรียบง่ายมากในสไตล์ของ Closed System นะครับ Relax ก็จะเป็นแบรนด์หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ top ของทาง Closed System นะครับรอบนี้มันปรับเปลี่ยนเข้ามาทำให้การเล่นการใช้งานเนี่ยมันกว้างมากยิ่งขึ้นรอบที่แล้วที่ผมจะบอกแล้วผมก็บ่นไปก็คือความกักของเขาที่มันปรับวัตต์ได้แค่หัวของมันเองเท่านั้นนะพอรุ่นนี้มันปรับมาให้ใช้ได้ทุกหัวเนี่ยผมว่ามันดูแบบ nice มากยิ่งขึ้นสำหรับคนใช้งานประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับถ้าให้ชอบสำหรับตัวนี้นะครับข้อดีก่อนเลยคือดีไซน์สวยเรียบหรูดูดีมากๆสำหรับตัวนี้ดูหรูดูแพงสำหรับตัวของดีไซน์นะผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับต่อมาการชาร์จเร็วมาก 25-30 นาทีเนี่ยชาร์จเต็มแล้วนะครับรวมไปถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่อึดพอสมควรนะครับอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับแบตเตอรี่ที่เยอะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองต่อมาตัวนี้จ่ายไฟได้สูงขึ้นนะครับสามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็การปรับวัตต์เนี่ยมันสามารถปรับการใช้งานแบบเห็นผลได้ชัดเจนมากกว่ารุ่นที่แล้วนะครับเพราะรุ่นที่แล้วเนี่ยบางทีเราปรับโหมดไปเนี่ยมันใกล้เคียงกันเกินไปเราอาจจะแยกไม่ออกแต่รุ่นนี้แยกออกแล้วเพราะว่ากำลังวัตต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากรวมไปถึงเรื่องของความ smooth ของการจ่ายไฟด้วยตัวนี้ smooth แล้วก็ฟิวสูบเนี่ยทำออกมาได้ดีมากสำหรับความเห็นส่วนตัวคือค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับถ้าให้มองข้อเสียณปัจจุบันผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเทียบข้อเสียของมันจากอะไรนะครับเพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยของ Closed System ณปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่หรอกนะครับเอาง่ายๆคือตัวนี้หาข้อเสียให้เขาไม่ได้เลยนะครับใครที่ชอบฟิวสูบใน Relax รุ่นแรกที่เป็น Infinity 2 ตัวธรรมดาแล้วก็อยากจะอัปเกรดเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าอัปเกรดมากส่วนใครที่แบบดูแล้วมีข้อเสียอะไรที่เราแบบนึกไม่ถึงแล้วก็ไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ในช่องคอมเมนต์ของเราเลยนะครับส่วนใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่ LINE @OKM Support นะครับทีมงานเราพร้อม support ทุกคนอย่างแน่นอนชอบคลิกกดไลค์ชอบมาก Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับเจ้า Relx Infinity 2 Plus ตัวนี้แล้วแล้วกันนะครับบาย